สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ที่เก่าเวลาเดิม รอบดักปลานะครับ น้ำเยอะครับ มาดูรอบดักปลา ปลาเยอะอยู่นะครับแต่ว่าไม่รู้เป็นปลาอะไร ปลากระดีหรือว่าปลาช่อน ปลาช่อนก็เยอะครับปลาช่อนตัวเล็กๆ นี่ครับ ใส่รอบไว้สองหลังครับ นี่ครับหลัง น้ำเยอะนี่ไม่ค่อยถูกถ้าไม่ถูกก็ต้องดูพรุ่งนี้เช้านะครับ นกปากห่าง กินหอย หอยเชอรี่ นกปากห่างเยอะครับ ไม่ถูกครับเพื่อนๆ ต้องดูตอนเช้าครับ เข้าไหม นี่ครับ น้ำยังเยอะอยู่ ครับ ไม่ถูกครับนี่ครับ ตอนนี้ก็ดูแล้วไม่ถูก ส่วนมากปลาไม่จะ ขึ้นตอนกลางคืนนะครับ กลางวันนี่จะไม่ค่อยถูกครับ กลางคืนนี่ถูกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ น้ำยังขุ่นครับ กลางคืนคนาโลกๆนี่เดินไม่ได้นะครับ เพื่อน งูครับ ถ้าจะให้ผมเดินนะครับระหว่าง กับ เนี่ย ตรงไร่นา กับคันนา ผมเรียกเดิน นี่ครับดีกว่าครับนี่ครับ ตรงกลางนาดีกว่าครับ เพราะว่ามันไม่รก ถ้ามีงูก็ มองเห็นนะครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับ